มาวัดโบสถ์หลวงปู่เทียนนะคะ เห็นว่าเป็นวัดดังสายมูของจังหวัดปทุมธานีเลยนะคะ นอกจากจะมาไหว้พระขอพรแล้ว วันนี้ตั้งใจมางานนี้โดยเฉพาะค่ะ
ช่วงเวลาที่ทุกท่านรอคอยกันแล้วนะคะ
โอ้ยกล้วยปิ้งกล้วยปิ้งโอ้โหแต่งตัวสวยอะวันนี้ ไหนสะบัดสะบัดสะบัดโอ้โหโอ้โห
เที่ยวท่องกับ Tong Na Nart พาไปชมตลาดใบตอง วิถีมอญเมืองปทุมค่ะ ตลาดใบตอง วิถีมอญเมืองปทุม จัดที่วัดโบสถ์หลวงปู่เทียน อำเภอเมืองปทุมธานีนะคะ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ ตั้งแต่ 14 มิถุนายน ถึง 6 กรกฎาคมนี้นะคะ ในงานมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรม โดยชุดแรกเป็นรำฉุยฉายค่ะ
นี่มาเจอสาวมอญปทุม โอ้เขามีให้ทำฟรีด้วยนะคะ
เวิร์กช็อปนี้อยู่ใกล้กับเวทีการแสดงค่ะ และที่เห็นคืออุปกรณ์ทำพวงมโหตร มีกระดาษสาสีต่างๆ กรรไกร ทำเสร็จเอากลับบ้านได้เลยค่ะ
Professional นะคะ โอ้โหคนสวยเมืองปทุมนะจ๊ะ
วิธีการคือพับกระดาษเป็นรูปสามเหลี่ยม ใช้กรรไกรตัดกระดาษทั้งสองด้านสลับกันไปมา อย่าให้ขาดจากกันนะคะ
สลับไปสลับมา
สลับไปอย่าให้ขาด
อย่าให้ขาด อ๋อลวดลาย
ลวดลายแล้วแต่เราค่ะ
อ๋อคลี่ออกมา อ๋อนี่คือหนึ่งชั้นอ๋อ อ๋อ อ๋อสักสามชั้นจะสวยสามชั้นก็จะเป็นแบบนี้สามชั้นอ๋อนี่ไงอ๋อสลับสีได้ด้วยเรียกว่า
พวงมโห
พวงมโหตร
วิถีมอญค่ะ
เป็นวิถีมอญนะคะ
ใช้ในงานรื่นเริงงานบุญงานบวชนะคะ
จ้า
พี่สะบัดอย่างนี้พี่สะบัดอย่างนี้นะเวลาสะบัดนะพี่สะบัดอย่างนี้
ไหนสะบัดสะบัดสะบัดโอ้โหโอ้โห ทำไงนะทำไงนะ
เวลาวิธีสะบัดให้มันยาวเท่ากันนะคะเราก็ต้องทำแบบนี้ด้วยค่ะเพื่อความสวยงามและในใจนะคะปับปับปับ
สะบัดเป็นสายสะโพกด้วย
โอ้นี่ข้าวหลามสามกระบอกร้อยใช่ไหม จารันข้าวหลามกะทิสดนะคะใช่ตลาดใบตองนั่นหรือเปล่า อ๋อทั้งหมดเลยใช่ไหมอ๋อ นี่มางานนี้โดยเฉพาะเลยนะ <laughs> ข้าวเกรียบ สแน็คปลาข้าวเกรียบปลาข้าวเกรียบกุ้งนะคะน้ำพริกเผาน้ำพริกแมงดาน้ำพริกเผาแมงดาน้ำพริกตาแดง โอ้เดี๋ยวต้องซื้อกลับบ้านแล้วมีแจ่วบองด้วยนะคะนี่นะคะโอ้
ตีเลยค่ะน้ำพริกใหม่แล้วก็อร่อย
อ๋อจ้ะ
เขามาปีนี้ปีที่10แล้วค่ะ
อ๋อ
อันไหนเด็ดที่สุดคะจะขายนะคะเนี่ย
น่ากินทุกอย่างเลยนี่น้ำพริกตาแดงเดี๋ยวเราจอง
อันนี้ก็เผ็ดประมาณหนึ่งทุกตัวค่ะ
กุนเชียงโอ้อันนี้พุทราเชื่อมโบราณอันนี้มันเชื่อม
ไม่ใช่
อ๋อสาเกเหรอขนมไทย <laughs>
ตบมือให้เลยนะคะ
นี่ลูกตาลลอยแก้วว้าว จ้าลูกตาลลอยแก้วแล้วมีตาลสดด้วย
นี่มีกะทิค่ะ
จ้าโอ้อยากกินน่ะอยากกินมากนี่โอ้โหแต่ละอย่างน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ โอ้เขาแต่งตัวด้วยอ่ะได้ละสวยแล้วค่ะโอ้
20 20หมดเลยค่ะ 20 บาท
ฮะทุกอย่าง20หมดเลยเหรอ
ค่ะ20มีนมตาลนะ40 บาท
ตานี่40อ๋ออันนี้สาคูไส้หมูก็
อันนี้ก็ 20 ไส้อร่อยนะคะ
20ก็20นะคะ โอ้ทุกอย่าง20หมดเลย ยกเว้นขนมตาลอะไรเอ่ยนี่กล้วยไข่เหรอ กล้วยไข่เชื่อมโอ้กล้วยไข่เหมือนกันโอ้เขาถ่ายหน่อยนะ นี่ ส้มตำส้มตำโอ้โหฝีมือ นี่ส้มตำนะคะ อุ้ยกลิ่นมาเลยอะหอมปากหม้อรากบัวโอ้เป็นไงอะ นี่เลยโอ้โห น่ากิน ใบตองด้วยวันนี้ไหนไหนไหนโอ้ยังไม่ทำ ตั้งหม้ออยู่นะคะ เตรียมตัวอยู่เตรียมตัวอยู่ <laughs> โอ้ยขนาดผักเข้านะโอ้โห วันนี้ใบตองนะคะ <laughs> แบบนี้เลยนะคะ โอ้ยกล้วยปิ้งกล้วยปิ้งโอ้โหแต่งตัวสวยอะวันนี้ โอ้กล้วยปิ้งเต๋า สวยอะ ปลาเส้นนะคะ
เลยแต่ว่ายกมือบอกหนูก่อนแล้วแฮชแท็กว่าตลาดใบตองวิถีมอญเมืองปทุมค่ะกลัวแฮชแท็กไม่ถูกวิ่งเนี่ยนะคะเป็น
โอ้อันนี้กะละแมกะละแม โอ้อันนี้ทำอะไรเอ่ย
โซเชียลของคุณพ่อคุณแม่ของเด็กๆน้องๆหนูๆ
อ๋อกะหรี่ปั๊บอ๋อคืออันนี้นะคะ
ภายใน
ทองม้วนทองม้วนสดใช่ไหมคะหอมแบบนี้เลย
ตัวก็ใช้งานได้เลย
อันนี้ข้าวแช่ตลาดใบตอง
แรกยาวมาเลย
โอ้ อ้าว ผัดหมี่นะจ๊ะ จึง โล20นะคะปากหม้อรากบัว จืด นี่
ตอนนี้ไปไหว้พระขอพรก่อนกลับบ้านนะคะ วัดโบสถ์หลวงปู่เทียนเป็นที่รู้จักในเรื่องของการช่วยให้ผู้สักการะสมหวังสมปรารถนา จึงมีผู้นิยมมาขอพรกับหลวงพ่อสมปรารถนาอย่างไม่ขาดสายเลยค่ะ วัดมีความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย และสงบมากในช่วงเช้า หลวงปู่เทียนอยู่เบื้องหน้าแล้วนะคะ หลวงปู่เทียนไหว้ขอพรเรื่องความร่ำรวย จากนั้นให้เดินอ้อมไปด้านหลังของตรงนี้นะคะ องค์พระเจ้าตากสินอยู่ที่นี่ค่ะ ไหว้ขอพรเรื่องประสบความสำเร็จ ชัยชนะ ปลดหนี้สิน เมื่อผู้ไหว้สักการะสมหวังแล้ว ก็นิยมนำดาบผู้มาถวาย ส่วนวิธีการไหว้ในแต่ละจุดสอบถามเจ้าหน้าที่วัดได้นะคะ ประทับใจมากค่ะ ยังมีอีกหลายจุดที่ไม่ได้ถ่ายให้ชม ที่นี่วัดโบสถ์หลวงปู่เทียน อำเภอเมืองปทุมธานีนะคะ ทุกเสาร์อาทิตย์ ตั้งแต่ 14 มิถุนายน ถึง 6 กรกฎาคมนี้ มีตลาดใบตอง วิถีมอญเมืองปทุม ไปเที่ยวกันได้นะคะ แม่ๆคนสวยรออยู่ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ